สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มันจะเป็นเสาร์วันที่ <coughs> หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งมาอยู่นะครับแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้บรรยากาศนะครับ ผู้ชมหลายคือเก่านะครับงัวก็หลายนะครับหนาแน่นนะครับ ทาง ตลาดคำเตยนะครับผู้ชมหลายหลายพี่น้องผู้ชมหลายนะงัวนะครับได้ขายดีนะบรรยากาศเฮ็ดใบก็คึกคักคือเก่านะครับผู้ชมกับงัวหลายพ่อๆกันเลยนะครับ หนาแน่นนะครับอ่ะในห้างเวียดนามก็ซื้องัวได้พี่น้องนะครับ ในห้างเวียดนามนะครับซื้องัวนะครับ อยู่คำเตยนะครับซื้องัวดีกันนะครับไปไปยางเลาะเหรียญกันนะพี่น้อง
ตีเนื้อเพิ่นล่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สีจำปาลูก นะครับ สีดำนะครับลูกดำเครื่องดำนะครับแดงเครื่องดำนะครับ นะครับแม่สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับแต่ร้อยสามนะครับค่ายืนงามนะครับ
เดี๋ยวจูงลูก
ลูกงามนะครับลูกงามอยู่นะครับ แม่เครื่องเหลืองแม่ออกเล่นะครับ แม่เป็นเล่มั่นนะครับ
ลูกเมีย
ลูกแม่นะครับแม่เป็นเล่มั่นนะครับ ลูกแดงแดงแดงงามนะครับ ครับ ว่าแยกสิติดลูกติดแม่หลายอยู่ หมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพัน
โอ้หมื่นเก้าพัน หมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันไปไปลดราคาเป็นท่านติดต่ออยู่นะครับเอาต่อเอาได้ผู้ใด
ลองได้ครับ
ต่อได้อยู่คือเอานะครับ หมื่นเก้าพันเป็นครับ
ใกล้ๆส่งพี่
นับไกลๆส่งฟรีนะครับเอาผู้ใดอยู่ไกลๆทางนี้นะครับ ทางกุดชุมเรื่องนกท่าเนี่ยนะครับ ไกลๆพี่น้องไทยเจริญกุดชุมเรื่องนกท่าพี่น้องเอาสนใจติดต่อเดี๋ยวเบอร์ใดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดแปดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดแปดเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามนะเมื่อนี้เหลือเจ้าคมหนึ่ง
มาคมเดียว
มาคมเดียวนะครับครับขอบคุณครับผม มื่อนี้นับมีเดี๋ยวเบิ่งนะ ไฟงัวเนื้องัวเนื้องัวนี่นะ งัวเนื้อ งัวเนื้อ งัวเนื้อเนาะ นะครับ งัวเนื้อ งัวเนื้อผูน้อยๆใส่นี่ค่าเจ้าบาทนะครับผูน้อยนะ
แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย สายเนื้อสายเนื้อ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ ครับ งัวผูนะครับงัวผูสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะอำเภอโพเขาสวัสดีนะครับศรีสะเกษเขตกันทรลักษณ์นะครับ ครับ แปดพันห้าร้อยนะครับแปดพันห้าร้อยนะครับใส่นี่นะครับ ครับ หัวเนื้อเนาะสูงร้อยยี่สิบห้านะครับเต็มอยู่นะครับบ่จอยบันไดครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ หัวเนื้อหัวเนื้อเนาะใส่ใส่ใส่งาน สนใจนะครับ
ถ้ายกถ้ายกคู่ก็ หมื่นหก
หมื่นหก
ได้อยู่
หมื่นหกได้อยู่ยกคู่นะครับถ้าไปเป็นคู่พี่น้องครับ ครับ ถ้าไปเป็นคู่หมื่นหกก็ได้นะครับเพิ่นให้นะครับถ้าไปแยกกันแปดพันห้านะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
เก้าห้าเก้าศูนย์
เก้าห้าเก้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามเอานะครับ นี่นับงัวเนื้อพอเบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งทั้งงัวเนื้อทั้งงัวเลี้ยงนะพี่น้องครับ ทั้งงัวเนื้อและงัวเลี้ยงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้เบิ่งงัว งัวเนื้อแล้วเบิ่งงัวเลี้ยงกันนะ งัวเลี้ยงทางนี้เหลือจักตัวเนาะเนาะ เพิ่นต่อราคากันมั้ง เพิ่นยืนเบิ่งนี่ซื้อว่า ซื้อคุณพ่อ มาซื้อบ่ครับซื้อมื้อนี้มื้อนี้มาซื้อ ยังบ่ได้มาครับ <laughs> ครับ น้องเพิ่นมาซื้อนะครับ ครับ แบบในห้อยเพิ่นขายออกเบิดเพิ่นซื้อซื้อไปขายต่อนะครับ ครับไปต่อราคาเพิ่นต่อราคากันอยู่จะไปครับ ครับ ครับเวลาเพิ่นซื้อไปขายเพิ่นก็ครับเพิ่นก็ต้องปิดราคาทุนไว้จักหน่อยนะครับ ครับ ไปขายมัน <laughs> เอ้า เพิ่นได้กันบ่สาวน้อย สาวน้อยๆหนุ่มน้อยๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เพิ่นต่อราคากันอยู่ไป ไปเบิ่งทางอื่นนะครับ <laughs> อ่ะ อืม หมื่นสี่เป็น ลูกนะครับบักผูเนาะบักผูนะครับ ครับงัวผูหน่อยหมื่นสี่หมื่นห้าเนาะใส่หมื่นสี่หมื่นห้าไปเบิ่งครับเดี๋ยวมินพาเบิ่งหมื่นสี่หมื่นห้า ชาโลเล่มีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าชาโลเล่แบบนี้ บ่คือดอก มันบ่เต็มนะครับ นะครับเลี้ยงก็อ้วนยากครับแบบนี้นะครับชาโลเล่แบบนี้เลี้ยงอ้วนยากพี่น้อง มี เอฟ ซี ถามหาอยากได้ชาโลเล่อยู่แต่ว่า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสินำมาถามอีกว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่ถามให้นะเห็นมีอยู่นะครับ คือแบบ โครงสร้างแบบนี้เลี้ยงอ้วนยาก เลี้ยงอ้วนยากครับ แม่ลูกครับ สี่หมื่นห้าเออสามสามห้านั่นครับแม่ลูกลูกตัวผู้ สามห้า มันคือทางดังใส่ปึ๊ดๆห้วยห้วยห้วยมันคือหาย ข้างหลัง มันทางดังใส่มันหันปึ๊ดๆอยู่ <laughs> นะครับ สามหมื่นห้าสั่น แม่ก็อีกสองลูกก็หมื่นโอ้วันนี้มันขี้ดื้อด้วยนี่ <laughs> มันขี้ดื้อสามห้า ลูกแรกแม่ใกล้จะขึ้นนะแม่แม่เสื่อมไหมครับ แม่แม่วันเสื่อมครับเอาครับ กำลังกำลังขึ้นอยู่นะครับ
ก็ได้ห้าเดือน
ลูกหาเดือนกำลังครบอายุพอดีโอ้ เหมือนนี่มันคือห่าวเลยว่ามันคือเก่งกันโอ้ มันคือเก่งแท้ โอ้ อีเล่มันคือเก่ง
ลูกแรกเด้อ
<laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามห้าสี่เจ็ด
สามห้าสี่เจ็ดพี่น้องนะสนใจโทรมาสอบถามแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับลูกสูงร้อยสามสิบได้นะครับนุ่มน้อยนะครับ ว่า
ว่าลูกแรก
ครับหัวลูกแรกนะครับ แต่ลูกกับหมื่นสี่ บักผูนี่เพิ่นเปิดไว้หมื่นสี่หัน นะครับมีคนมาให้หมื่นสี่นะลูก หมื่นสี่สั่นลูกนะครับ แม่แม่ลูกแม่ลูกสามพันห้านะครับสามหมื่นห้าพันแม่ลูกนะครับ ตัดลูก แม่สองหมื่นลูกหมื่นห้านะครับ เปิดราคามาแม่สองหมื่นลูกหมื่นห้านะครับแยกได้ดอกเพราะว่ามีคนมาจีบนะครับ สามหมื่นห้าพันราคาเปิดนะครับ อ๋อ เล่ลูกบีบเล่ลูกแดง อีเล่ เล่ขาดน้ำเลี้ยง <laughs> อีเล่ เป็นให้ราคากันอยู่นะครับ เมื่อนี้งัวคือห่าว งัวห่าวผิดปกติมันนะครับ ส้นส้นกันเรื่อยถึงงัวห่าวมันนี่ งัวเป็นห่าวห่าวนี่ต่อราคากันอยู่ นี่กำลังต่อราคา
ทายแม่มันนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ตัวไหนตัวนี้บ่
นั่นน่ะ บอสตัวน่ะ
ตัวพูด
แม่นแม่นนั่นแม่แดงผูกใส่ งานในนะ
ค่าจักบาทตรงนี้
สามหมื่นสองกับท้องเจ็ดเดือน
สามสามหมื่นสอง
รับประกันแมน
นะครับ ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
หกห้าเก้าหนึ่งครับ
หกห้าเก้าหนึ่งนะครับสามหมื่นสองเดี๋ยวไปเบิ่ง
ต่อรองได้ครับนะ
ต่อได้รถได้พี่น้อง
ท้องเจ็ดเดือนรับประกัน
นะครับประกันทองเจ็ดเดือนนะครับสามหมื่นสองนะครับไปเบิ่งนะครับ ครับ ยาวสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สามสิบสองนะครับงัวนะครับ สามหมื่นสองพันนะครับคุณชัยอุทุพรสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณแวะมากกำลังใจกันครับ สามหมื่นสองประกันท้องเจ็ดเดือนสันนะ ลูกบ่เกินประมาณลูกสองแหละเพราะว่าเขาเห็นกันนะครับ เขาวันใดกันเนี่ยเขายาวแต่ว่าบ่ท่านใดกันนะครับ เห็นกันสองนะครับกันเดียวนะครับ เต็มที่ ตัวนมกับนะครับประกันท้องเจ็ดเดือนนะครับ เต็มดีนะครับเนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ถ้ายืนงามอยู่นะครับคอแข้งคอขาดีอยู่นะครับ นมกับบ่มีติงดอกนะครับ อาจจะลูกแรกนะครับอาจจะลูกแรกเพราะว่า นมเมืองส่งมาท่านมีห้อยดูดอยู่นะครับ นมตึงๆอยู่นะครับ นะครับ สวัสดีนะครับเอ่อ คุณธีรยุทธ์นะครับขอบคุณนะครับแวะมาให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้นะ มันมีเหล่บีบเหล่บีบอยู่นะเนาะ เหล่ออกบีบนะครับ เป็นบีบมาสเตอร์นะครับ แต่ว่ามันบ่เต็มปานใดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอปิดคลิปแป๊บนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าไปถามเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิบ่ทันนะครับ เพราะว่า เวลามันเหลืออยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอขออนุญาต ปล่อยวางสักครู่นะครับปล่อยวางสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดมินสิเปิดคลิปหน้าให้นะครับพี่น้องนะครับ บีบบีบบีบแต่ว่าบ่เต็มปานใดนะครับ บีบบ่เต็ม นะครับบีบบ่เต็มปานใดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถามข้อมูลเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยเห็นนะพี่น้อง